ค่ะวันนี้วันที่ 5 มีนาคม 2566 ค่ะ เป็นวันดีที่นี่สวนป่าตาหมอค่ะ มีโอกาสได้เปิดรับพี่น้องที่เดินทางมาจากอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณและมาจากที่ไหนคะ อำเภอ คะ
ท่าตูม
อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ แล้วไฮไลท์มากเลยค่ะ ท่านที่ปรึกษาอาจารย์วิเศษศิลป์คำรังสีและอาจารย์สานิตทองอ่อนค่ะ มาเป็นสักขีพยานในวันนี้ค่ะว่ามีเพชรเม็ดงามเกิดขึ้นทั้ง2เม็ดเลย ท่านแรกค่ะ คุณสายชนสมาลีค่ะ เบิกเป็นไม้ฮวงหัวลี่ 25 ต้นและดินทองดี 1 ถุง เป็นไดมอนด์ให้กับสวนป่าตาหมอหนึ่งนะคะ และที่สำคัญมาอีกหนึ่งท่านค่ะ คุณดวงใจนิลพัฒน์ค่ะ เป็นภรรยาคนสวย เบิก 25 ต้นและดินทองดี 1 ถุงค่ะ เป็นไดมอนด์อีก 1 รหัสค่ะ ไฮไลท์มากๆเลยพืชเศรษฐกิจใหม่ที่เรามองเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ เป็นกระท่อมสายพันธุ์ก้านแดง 65 ค่ะ ที่วันนี้ตัดสินใจไปอีก 50 ต้น โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ ท่านใดที่ตัดสินใจอยู่นะคะ ติดตามแล้วก็ตัดสินใจเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ ฝากนิดนึงค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
คนไหนเจอเราคนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี